สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงนะตอนนี้ก็คือแรงงานพม่าเนี่ยจะทะลักเข้ามา ก็คือคนพม่าทะลักเข้ามาในเมืองไทยพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่ใช่แรงงาน แรงงานบางที definition หรือข้อจำกัดของมันก็คือว่าอย่างน้อยเขาก็มีนายจ้งนายจ้างสรรหามาไง แต่นี่ก็คือมาเองเลย มาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยแหละ ทีนี้เนี่ย ปกติวีซ่าที่เราขอเนี่ยเราก็ให้เข้ามาเมืองไทยวันละพันคน ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่กับทางรัฐบาลพม่าก็คือเขาออก military law ก็คือทำไมต้องออก military law คือต้องไปเกณฑ์แล้วค่ะ บังคับเกณฑ์ค่ะ ชายหญิงก็คือต้องจับอาวุธสู้แล้วค่ะ เพราะอะไรตอนนี้เขาไปสู้กับพวกชนกลุ่มน้อยทหารพม่าแพ้หมด มิงอองลายหลังจากยึดอำนาจไปก็ขาดความเชื่อมั่นกับภาคประชาชน อีชนกลุ่มน้อยพอมันไม่เห็นด้วยมันก็แข็งแรงขึ้นนึกออกไหมล่ะเธอ มีการสีดดิ้งสีดดิ้งอาวงอาวุธนู่นนี่นั่นก็แบบกระด้างกระเดื่องยิ่งกว่า คนน่ะพอมันแพ้อะสิ่งที่แพ้คืออะไร คือตุยเย่ไง ฉันถามหน่อยว่าเขาก็ต้องหนีตายประเทศเขา มาไทยก่อน ง่ายสุดใกล้สุด ค่าใช้จ่ายใกล้สุด มีพรรคมีพวก มีสมัครพรรคพวก เยอะแยะมากมาย เธอนึกออกไหม แต่สิ่งที่อย่างที่เราบอกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเชิงสังคมหลายอย่าง โรคระบาดเอย แรงงานเถื่อนเอย มีปัญหานู่นนี่ มันมีปัญหาอะไรตามมาทั้งนั้นแหละ เออ เมื่อไหร่ที่เถื่อนอะนะ จัดเก็บภาษีไม่ได้ แรงงานไทยในระดับธรรมดาก็โดนบีดเบียดเบียน อะไรอย่างเงี้ย แย่งทรัพยากรเอย อะไรเอย มาถึง อ้าว ถ้าไม่ได้ขึ้นทะเบียนตกงานทำยังไง เจ็บป่วยทำยังไง อะไรอย่าง มันเยอะเธอหลายอย่าง ต้องหาวิธีการป้องกันสกัดกั้น นี่คือขอวีซ่าเข้ามาก็เรื่องนึงนะ ทะลักเข้ามาตามแนวชายแดนอีกล่ะ นึกออกปะ ฉันถามหน่อยว่าสมมติเธอมีเงินเก็บ แล้วเธอจะหนี หรือเธอจะไปเกณฑ์ทหาร เกณฑ์ทหารเมืองไทยกับพม่าไม่เหมือนกันอย่างที่บอกไงว่ามันมีเหตุการณ์สู้รบตลอดเวลาภายในประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ย มาเกณฑ์เมืองไทยมันแค่เหนื่อย ตากแดดร้อน มีข้าวกิน แต่นั้นคือไปรบจริงค่ะ คือตุยจริงค่ะ ไม่มี stand-in ค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ฉันยังไม่เห็นอะไร take action เลย ฉันเห็นมึนๆงงๆ อะไรกันอยู่เลย ตำรวจก็วุ่นวายกันเอง อะไรก็ไม่รู้ บิ๊กโจ๊กจะโดนแจ้งอะไรก็ไม่รู้ วนกันอยู่อย่างนั้น ฉันก็งงเหมือนกัน ไม่เห็นใครพูดเลย เงียบกริบ ทหงทหารยังไงกันอยู่ล่ะตอนเนี้ย ทหาร อย่างเงี้ยต้องใช้ทหารละ นึกออกไหม แล้วต้องใช้ทหารไม่พอ มันต้องใช้โดรน ใช้เรดไลน์ เธอต้องเอาเงินไปช่วยทหารตามตะเข็บชายแดนนะไม่ให้ทะลักเข้ามา มันจะเป็นปัญหาสังคมในระยะยาว สมมุติว่าเขาเจ็บป่วยอย่างเงี้ย หรือเขาพกพาโรคระบาดที่มันแบบงงๆมาอย่างเงี้ยเธอ มันจะเละเทะนะ หรือแม้กระทั่งอะ อพยพมา งานไม่มีทำ พูดไม่ได้บ้างอะไรบ้าง มันหลายอย่างอะเธอ แล้วนายจ้างจะไปหาแรงงานเถื่อน เอ้ย มัน บางทีเป็นแรงงานเถื่อนมา ฆ่านายจ้างตุยอีก ตามไม่ตัวไม่เจออีก ไม่มีประวัติ หลายอย่าง ฉันไม่เห็นรัฐ take action เลยนะ ประชุมสภาเมื่อไหร่อ่ะ มีอีกไหมเนี่ย บอกสสพูดหน่อยสิ saying หน่อยสิ saying หน่อย take action หน่อยเธอ ปัญหาใหญ่นะ ไม่ใช่เล่นนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เล่นนะ อันเนี้ย อืม